ชาดก500 ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่า ขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ อนภิรติชาดก ชาดกว่าด้วยจิตขุ่นมัว ไม่ขุ่นมัว ความสำเร็จในมรรคผล การบรรลุญาณสมาบัติของผู้ปฏิบัติกรรมฐานนั้น เกี่ยวข้องด้วยความสมถะสันโดษ หลุดพ้นจากกิเลส อันอยากได้อยากมีเป็นอย่างยิ่ง ผู้ปฏิบัติภาวนา แม้สำเร็จญาณระดับใดแล้วก็ตาม แต่หากรับเอาอาสวะกิเลสเข้าจิตใจแม้น้อยนิด ญาณวิเศษที่พากเพียรมาก็จักเสื่อมลงถดถอยลงสิ้น ดังเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้น ณ เบื้องพระพักตร์ของพระพุทธองค์ ณ พระเชตวันมหาวิหาร คราวหนึ่ง ท่ามกลางที่ประชุมของทั้งภิกษุสงฆ์และฆราวาส มีพราหมณ์ผู้หนึ่งถือของหอมและดอกไม้สด มายังพระวิหารเพื่อบูชาพระพุทธองค์ วงหน้าของพราหมณ์ผู้นี้ไร้ซึ่งความสุข ดวงตาส่อแววสิ้นหวัง พราหมณ์ผู้นี้เดินไปรวมกลุ่มกับอุบาสกอุบาสิกาเงียบๆ ทำไมชีวิตเราถึงเป็นเยี่ยงนี้ไปได้นะ จะทำอย่างไรกับชีวิตดีหนอ เมื่อนั่งจัดที่จัดทางเสร็จเรียบร้อย พราหมณ์ก็ประนบน้อมฟังพระพุทธมนต์พร้อมกับชาววัตถีคนอื่นๆ กระแสความทุกข์นั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสัมผัสรู้ด้วยข่ายพระญาณ ทรงมีพระกรุณาธิคุณ ตรัสถามมายังจากอาสนะประธาน ซึ่งไกลเกินเสียงกู่ตะโกน หากแต่พราหมณ์กลับได้ยินดุจรับสั่งอยู่เบื้องหน้า ดูก่อนมาณพ เธอยังสอนมนต์อยู่หรือ มนต์ของเธอยังดีอยู่หรือ ข้าแต่พระองค์ บัดนี้จิตข้าพระองค์ขุ่นมัวไป มนตราไม่อาจสำเร็จได้แล้วพระพุทธเจ้าข้า อันพราหมณ์ผู้นี้รอบรู้เจนจบไตรเพท เป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงของสาวัตถี ซึ่งต่อมาได้เป็นพระอาจารย์ของพระกุมารกษัตริย์และคหบดีมากมาย การสาธยายมหามนต์ก็จับใจ เป็นที่ชื่นชอบของพราหมณ์นิกายทั่วไป พราหมณ์อาจารย์สอนศิษย์อยู่ได้ไม่นาน ก็สละโสดออกครองเรือน จิตที่เคยสงบอย่างสันโดษก็เริ่มถูกแทนที่ด้วยราคะ โลภะ โมหะ ลุ่มหลง ทั้งหลงในรูปลักษณ์ เครื่องบำรุงสุขทางกาย ความโลภในทรัพย์สินเงินทองและแพรพรรณก็เกิดขึ้น ทั้งยังครุ่นคิดแต่การค้าการลงทุน อีกทั้งห่วงใยโคกระบือที่นาทาส โอกาสบำเพ็ญเพียรสาธยายมนต์ก็เหือดหายไป ไม่นานนักหลังการมีภรรยาและครอบครัว พราหมณ์ผู้เคยขลังวิทยามนตราก็ถึงจุดเสื่อมถอย มนต์ต่างๆไม่อาจสาธยายได้อีกต่อไป ยามกลัดกลุ้มไร้ทางออก พราหมณ์ผู้เป็นครูสอนมนต์จึงมุ่งมายังพระเชตวัน เพื่อฟังพระธรรมเทศนา กราบบังคมขอหลักปรัชญาชีวิตไปเป็นหลักชัยเหมือนกับที่ชาวชมพูทวีปกระทำกันในเวลานั้น สมเด็จพระบรมศาสดาทราบในญาณวิเศษจนสิ้น ตรัสแก่พราหมณ์นั้นว่า ดูก่อนมาณพ มิใช่แต่เวลานี้เท่านั้น แม้นเมื่อก่อนมนต์ของเธอก็มีอานุภาพ เฉพาะยามที่จิตไม่ขุ่นมัวเท่านั้น ครั้นพราหมณ์ผู้หม่นหมองทูลอาราธนา จึงทรงนำเรื่องอดีตชาติมาตรัสเล่าให้อนภิรติชาดกดังนี้ ยังมีตระกูลพราหมณ์ มหาศาลตระกูลหนึ่ง ส่งให้กุมารพราหมณ์เข้าศึกษาเล่าเรียนในตักกศิลา และเติบโตขึ้นในความดูแลอบรมสั่งสอนของอาจารย์ทิศาปาโมกข์ กุมารพราหมณ์ศึกษาไตรเพทจนชำนาญ แล้วนำความรู้ที่ได้ไปก่อให้เกิดประโยชน์ หลายปีผ่านไป วิทยาเวทก็แก่กล้าขึ้น จนเจนจบสารพัดมนตรา สาธยายมนต์ทุกคัมภีร์ไม่มีผิดไม่มีติดขัด จนได้รับความไว้วางใจ ได้เป็นคุรุผู้หนึ่งในสำนัก ไม่นานสักเท่าใด ทั้งราชบุตรและกุมารพราหมณ์ทั่วสารทิศ ก็ให้ความยำเกรงไม่น้อยไปกว่าอาจารย์ทิศาปาโมกข์ ศิษย์ทั้งหลายจงตั้งใจศึกษาจากอาจารย์ให้ดีเถิด สิ่งเหล่านี้ที่อาจารย์ให้พร่ำสอน จะก่อให้เกิดประโยชน์กับตัวของศิษย์มากมายนัก จนกระทั่งวันหนึ่ง กุมารพราหมณ์ผู้นี้ ได้รับหน้าที่เป็นอาจารย์ของกุมารชาวกษัตริย์ ศิษย์เอ๋ย บัดนี้ถึงเวลาแล้ว ที่เธอจะต้องรับหน้าที่สอนมนต์และพรหมจริยาต่างๆ แก่กุมารชาวกษัตริย์ และกุมารพราหมณ์ของสำนัก ขอบพระคุณอาจารย์ที่ไว้ใจศิษย์ให้รับหน้าที่นี้ ศิษย์จะตั้งใจสอนมนต์อย่างดีที่สุด การสอนพระเวท ถ่ายทอดอักขระมนตรา แม้นเป็นภาระยากยิ่ง แต่พราหมณ์มานพก็กระทำได้สำเร็จงดงามอยู่เสมอ ทั้งศิษย์ขัตติยกุมารและวรรณพราหมณ์ ต่างเก่งกล้าในไตรเพทชั้นสูง ความสำเร็จดังนี้เกิดจากจิตอันสงบนิ่ง ไม่มีอารมณ์ใดๆ ออกไปสัมผัสสิ่งเร้าบังเกิดสมาธิ ทุกขณะของการสอน ยามนั้นชื่อเสียงของพราหมณ์มานพแห่งตักกศิลาโด่งดังข้ามแคว้นข้ามแม่น้ำทุกสาย กุลบุตรจากวรรณะพราหมณ์ กษัตริย์ ทุกนครก็ทยอยมาสู่สำนักพร้อมข้าวของแก้วแหวนมีราคา มีคนกล่าวขานกันไปแพร่หลายว่าฤทธิ์อันเกิดจากสภาวะหนึ่งของจิตใจ สมาธิสร้างความอัศจรรย์เกิดขึ้นบ่อยครั้ง แต่แล้วก็เกิดอัศจรรย์ยิ่งกว่าแสดงฤทธิ์ เมื่อวันหนึ่ง พราหมณ์มานพผู้ขลังในมนต์กลับไม่อาจสาธยายมนต์ใดๆได้เลยสักบทเดียว วันนี้อย่าเข้ามารบกวนอาจารย์อีกเลยองค์ชาย มนต์อื่นใดก็ไม่มีให้ได้เรียนได้อีกแล้ว อาจารย์ไม่สามารถร่ายมนต์ได้อีกแล้วศิษย์เอ๋ย ครั้งนั้นอาจารย์ทิศาปาโมกข์ผู้รู้เห็นเหตุแห่งความเสื่อม ก็กลับมาให้โอวาท ศิษย์เอ๋ย เมื่อใดจิตขุ่นมัว ด้วยเพราะมีจิตใจกิเลสบังตา แม้นมนต์ที่เคยเชี่ยวชาญก็เสื่อมถอยลง ไม่อาจคล่องแคล่วได้อีก ศิษย์ผิดไปแล้ว ศิษย์ไม่น่าให้กิเลสเข้ามาครอบงำจิตใจเลย ศิษย์เอ๋ย ความสงบแห่งจิตเรานั้น ดุจกับสายน้ำ เมื่อไม่ขุ่นมัว ก็ย่อมเห็นหมดทุกตัว สัตว์น้ำและกรวดทราย เห็นประโยชน์ทั้งตนและผู้อื่นได้ฉันนั้น เมื่อทรงประกาศอริยสัจ พราหมณ์ผู้หม่นหมองแห่งสาวัตถี ก็ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล รู้เหตุรู้ทาง รู้วิธีดับทุกข์นั้น ในพุทธกาลนั้น พราหมณ์แห่งตักกศิลา กำเนิดเป็นพราหมณ์ในสาวัตถี อาจารย์ทิศาปาโมกข์เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก500ชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ